สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่
จะชาตินี้จะชาติไหน จะรักเธอรักชั่วนิรันดร์ กลับมาคู่กัน ไม่มีวันร้างรา
พนมที่นี่ลุงต้อยหรือเจ้าวพลลักษณะปิยะ มีหน้าที่ผู้เล่าถ่ายทอด เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยหรือครูขอถูกแต่งตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชลุงต้อยเป็นคนเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่นี่เกี่ยวกับพระเจ้าตากสินมหาราช วัดเขาพนมที่นี่ มีอยู่มา ตั้งก่อนสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมัยก่อนเขาเรียกวังพนมหรือ ถ้ำเขาขุนพนมที่นี่ ครับที่นี่มีตำนานเรื่องเล่าของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ปู่ย่าตายายตาทวดเขาเล่ามาว่าพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเสด็จมาสวรรคตที่นี่ ท่านจะมาจริงหรือไม่มาจริง เราไม่รู้เราทั้งหมดเนี้ยเราเกิดไม่ทันพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบว่าพระเจ้าตากสินท่านเสด็จมาสวรรคตที่นี่จริงหรือไม่ แต่ปู่ย่าตายายตาทวดทวดทวดที่เนี่ยเขาเล่ากันมาว่าพระเจ้าตากสินท่านเสด็จมาสวรรคตที่วัดเขาขุนพนมที่นี่ สมัยก่อนที่นี่เขาเรียก ขุมพนมวังพนมหรือเขาหรือถ้ำเขาขุนพนมที่นี่ปู่ย่าตายายเขาเล่ากันว่าพระองค์ท่านเสด็จมาสวรรคตที่นี่เพราะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเขียนหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่ออกเขาใช้ระบบการเล่าจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นเขาเล่าว่า เจ้าตากสินมหาราชท่านเสด็จมาที่นครศรีธรรมราชสองครั้งลูก ครั้งแรกท่านมายังเป็นพญาตากเลยท่านยกทัพมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราชตอนที่ชุมนุมนครศรีธรรมราชเป็นกบฏ ท่านยกทัพมาปราบชุมนุมนครศรีธรรมราชท่านทราบข่าวว่าที่วัดเขาขุนพนมที่นี่ มีพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง ชื่อว่าพระอาจารย์ทองซึ่งท่านเก่งกล้าวิชาอาคมมากพญาตากก็ทราบข่าวยกทัพพาทหารมาที่วัดเขาขุนพนมและขึ้นไปกราบนมัสการเจ้าวาดเจ้าวาดถามพญาตากว่าท่านเสด็จมาที่วัดเราทำไมเห็นทหารเต็มวัดเราไปหมดเลย พญาตากรับสั่งว่าเราเสด็จมาที่นี่เพื่อจะมาเกณฑ์ลูกหลานของท่านละแวกวัดเขาขุนพนมเนี่ยออกไปเป็นทหารไปช่วยกู้ชาติกู้แผ่นดินของเรา เจ้าวาดพอรู้ว่าพญาตากจะมาเกณฑ์ลูกหลานของท่านละแวกวัดเขาขุนพนมไปกู้ชาติกู้แผ่นดินท่านบอกพญาตากว่าเราไม่ให้ลูกหลานของเราละแวกวัดเขาขุนพนมออกไปเป็นทหารไปช่วยกู้ชาติกู้แผ่นดิน พญาตากพอรู้แบบนั้นก็รับสั่งเจ้าวาดว่า ถ้าพระอาจารย์ไม่ให้คนไปช่วยกู้ชาติกู้แผ่นดินกับเรา ถ้าชาติอยู่ไม่ได้เนี่ยศาสนาของท่านก็ไม่มีเมื่อเราไม่มีชาติเราไม่มีศาสนา เจ้าวาดจึงบอกพญาตากว่า พระองค์ท่านมีสัจจะวาจากับเราสักหนึ่งเรื่องได้ไหมเราจะปลุกเสกพระยอดธงให้ท่านในโบสถ์มหาอุดเพื่อท่านนำพระยอดธงของเราที่ปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดนำติดตัวทหารและขององค์ท่านไป เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการไปกู้ชาติกู้แผ่นดินถ้าท่านนำพระยอดธงของเราที่ปลุกเสกที่วัดเขาขุนพนมในโบสถ์มหาอุด และท่านไปกู้ชาติรวบรวมแผ่นดินสำเร็จท่านต้องมีสัจจะวาจากับเราว่าท่านจะต้องมาบวชให้เราที่วัดเขาพนมพญาตากรับปากเราว่าพระเจ้าทองจึงเป็นพระที่มีศรัทธาที่นี่นี่คือเรื่องแรกที่พระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่เรื่องที่สองตอนนั้นท่านขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วท่านขึ้นครองเมืองธนบุรีเป็นราชธานีแล้วท่านมีพระชนมายุได้แค่48 ปีเองท่านครองราชย์ได้แค่15 ปีแค่นั้นเองท่านต้องสละราชบัลลังก์ให้กับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือนายทองด้วงขึ้นปกครองแผ่นดินแทน ถ้าท่านไม่สละราชบัลลังก์วันนั้นบ้านเมืองของท่านจะต้องตกเป็นเมืองขึ้นอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศจีนเพราะท่านเป็นหนี้เมืองจีนอยู่60,000ตำลึงท่านได้ทำสัญญาไว้กับประเทศจีนท่านจึงเรียกสหายของท่านคือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมาปรึกษาราชการแผ่นดินว่าในทองด้วงถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องสละราชบัลลังก์ กูจะล่องเรือมาวัดเขาขุนพนมเพื่อจะมาเป็นศูนย์ภาวนาที่วัดเขาขุนพนมที่กูเคยให้สัจจาวาจาเจ้าวาดไว้ด้วยมึงขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินแทนกูรักษาแผ่นดินของกูไว้ลูกหลานกูอยู่นานแต่นานเราจึงมีราชวงศ์จักรีทุกวันนี้ท่านมาครั้งที่สองที่มาที่วัดเขาพนมทีนี้ท่านมาแต่กล้าของตาแป๊ะหนวดยาวท่านเป็นคนจีนเป็นตาแป๊ะหนวดยาวนุ่งขาวห่มขาวมาที่นี่พร้อมทหารที่ติดตามพวกท่านมาเป็นร้อยที่นี่ที่ปู่ย่าตายายตาทวดเขาเล่ากันมาท่านมาบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่ที่ขั้นบันไดที่171
รักไม่ใช่แค่วาจา มีได้อุตสาห์ว่าไทยเจ้าว่ารักออกไปคำสัญญาออกมาและจากใจเพียงพริบตาที่ผ่านมาจะอยู่แห่งใดจะไกลและฟ้าอยู่แห่งใดก็จะตามหาไม่ว่าอย่างไร จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบผ่านกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนานกลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นเท่าธุลีจะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านสายลมโชกโชยและฝนโปรย ทุกครั้งไปแต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันเคยเขียนเอาไว้ เปลี่ยนลอยครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน กาสลองลวงล้นพื้น วันคืนเนิ่นนานเปลี่ยวเหงา ลมหนาวพัด โอยโชยกลิ่นรักจากใจอาย ลอยลงไปหา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนบ้านสละเรือนไทยนะคะ เหมือนป้ายเลยค่ะ เป็นสวนบุคคลค่ะ เข้าร่วมกับของเทศบาลตำบลพรหมโลกนะคะ ที่สวนนะคะ เป็นสวนผลไม้ปลอดภัย เป็นแหล่งผลไม้ออร์แกนิกค่ะ สนับสนุนส่งเสริมสวนผลไม้ปลอดภัย แผนที่มีดังนี้เลยค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นสวนสละออร์แกนิก สามารถมาชิมฟรี ชมฟรี มาดูวิธีการผสมเกสรฟรีค่ะ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หน้าอุโมงค์สวนสละเรือนไทยนะคะ วันนี้ก็ลมแรงนิดนึง ค่ะนี่ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นสวนสละของเขานะคะ นะคะเขาก็จะทำเอง ผสมเอง ขายเอง แล้วก็แปรรูปผลไม้เองค่ะทำเป็นสละลอยแก้วนะคะ นี่คือเกสรสละ
สลายไม่
มาชิมกันได้ค่ะ
นี่ครับ
วันนี้
หน้าอุโมงค์ตลาดเรือนไทย
เรือนไทยนะคะ
โยธินจำใส
ไทย
เป็น วิทยากรศาสตร์ชาวบ้าน ก็เกี่ยวกับเรื่องวิสาหกิจชุมชนหรือว่าสินค้าของชุมชนแปรรูป ก็คือของเราเป็นสวนสละ ส่วนมากก็จะแปรรูปเป็นรอยแก้วเพื่อส่งไปตามชุมชนต่างๆหรือว่าเด็กนักเรียนเข้ามาศึกษามาเรียนรู้มาดูวิธีว่าเขาทำยังไงปลูกผสมช่อดอกสละยังไงอย่างนี้ก็มันก็ หลายหลายขั้นตอนส่วนมากจะมีวิธีการสอนก็คือสอนผสมช่อดอกแล้วก็แปรรูปเป็นสลักรอยแก้ว ก็เป็นรอยแก้วแบบตั้งแต่แก้วเล็กแก้วใหญ่ ก็วันนี้น่าจะหมดไม่ให้กินกันได้วันนี้ส่วนมาก
ขึ้นมา
ตาที่แย่มันเกิดจากสลักมันเหลือเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรทีนี้ไม่ใช่ว่ามาทำน้ำสลัก แก้วแต่ว่าสลัก นะแล้วก็ไม่มีเม็ดเพราะเราต้องมาปอกเม็ดเราปอก แล้วมันได้ถึงหวานเย็นด้วยมันก็เลยดีกว่าน้ำสลักน้ำสลักถ้าสลักไว้แก้วมันก็เป็นที่มาของการทำสลักไว้แก้วก็คือมันเหลือปอกไม่ทันมันเหลือล้นก็เลยว่า เลยกลายเป็นผลไม้ของ ขั้นของ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่บ้านสวนสละเรือนไทยนะคะเรามาดูเศรษฐกิจของ
สินค้าโอท็อปสินค้าแปรรูปนะคะซึ่งขึ้นด้วยกับตำบลพรหมโลกค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
สามารถมาชิมได้มาชมได้ค่ะเดี๋ยวเราจะ
ชมฟรีชิมฟรีนะคะ
ซึ่งสินค้าโอท็อปของชุมชนแห่งนี้นะคะนี่ค่ะเป็นผลสลัดเดี๋ยวเราจะมาลองชิมให้ดู
จะมีรสชาติที่หวานมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่นะคะ
ชิมนะ
ขนาดพอดีหวานมากค่ะเปรี้ยวไม่ดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งที่นี่ก็สามารถชมฟรีกินฟรีแล้วก็สามารถมาซื้อได้นะคะเพราะว่าเขามีเป็นหลายไร่มากเลยค่ะแล้วก็เจ้าของที่นี่ใจดีมากเลยค่ะ
เส้นทางการมานะคะมาทางวัดเขาขุนพนมนะคะ แล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายมือตรงสุดจนถึงสามแยกที่เขียนว่าวิทยาลัยการอาชีพพรหมคีรีค่ะ
แล้วก็อีกทางหนึ่งที่ว่าเขียนว่าหอประชุมใหญ่ของวัดเขาขุนพนมค่ะอยู่ในซอยนั้นเลย
ขับไปได้สักพักนะคะก็เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเรือนไทยค่ะก็จะพบกับสวนสละลอยแก้วที่อร่อยอย่างนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ กับที่ ธุรกิจของหมอทำหมอพื้นบ้านที่ช้าง แผลผุพองของ
แล้วก็กระดูกหอยข้ออะไรอย่างเงี้ย ก็เรามีหมอพื้นบ้านที่คุมโรคเกี่ยวกับเรื่องลูกงูกัด หรือว่า เกี่ยวกับโรคกระดูกหักกระดูกเส้นพลิกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีน้ำมันแล้วก็ใช้ยาสมุนไพรก็คือเสลดพังพรอะไรพวกเนี้ยมารักษาก็จะมีวิธีการรักษาหลายๆอย่างเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์นะบางทีก็วิทยาศาสตร์เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะนั้นก็เป็นความเชื่อของคนในชุมชนนี้ว่าหมอชาวบ้านรักษาเกี่ยวกับเรื่องงูกัดเลยเพราะว่า ส่วนตัวเลยเพิ่งโดนงูกัดงูกระปะแล้วก็ไปรักษากับหมอด้วยกันแล้วก็เป็นอาจารย์นี่แหละแกก็รักษาโดยวิธีการใช้น้ำมันแล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆที่เอามารวมกันมันก็จะรักษาดีหายแล้วก็แผลก็ไม่ต้องไปผ่าตัดกับโรงพยาบาลคือเบื้องต้นการรักษาก็รักษาเบื้องต้นเสร็จก็ถ้ามันมากก็เข้าโรงพยาบาลแต่โดยวิธีแล้วชาวบ้านแต่นี้เขาจะไปหาหมอบ้านก่อนที่จะไปถึงโรงพยาบาล
ขอบคุณที่กิฟต์นะคะวันนี้ที่มาชิมสวนสละแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับหมอธรรมหมอพื้นบ้านในชุมชนนี้นะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แค่เต้นรำกับฉันในยามราตรีก็พอ จะ